เมื่อเสี่ยงหรือติดเชื้อโควิดโอไมครอนจะนับวันอย่างไร วันไหนแพร่เชื้อ วันไหนหายแล้ว เริ่มนับจากวันไหน และต้องกักตัวถึงวันไหน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับที่ปรึกษาสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย และรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี
ไทม์ไลน์ว่าเราติดเชื้อวันไหนและมีอาการวันไหนเนี่ยนะครับในของโอไมครอนมันจะเร็วขึ้นหน่อยเวลาติดเชื้อโอไมครอนเนี่ยระยะฟักตัวจะสั้นลงแต่สั้นลงแค่ประมาณสักครึ่งถึงหนึ่งวันเท่านั้นเองนั้นโดยทั่วไปเราก็ยังเฉลี่ยว่าระยะฟักตัวนี้ประมาณเจ็ดวันแล้วการแพร่เชื้อเนี่ยจะแพร่เชื้อก่อนมีอาการประมาณสองวันโอกาสของการแพร่สูงสุดก็คือวันที่มีอาการวันแรกหลังจากมีอาการไปแล้วโอกาสการแพร่เชื้อจะน้อยลงน้อยลงพอผ่านห้าวันไปแล้วยิ่งน้อยเลยผ่านเจ็ดวันยิ่งน้อยผ่านสิบวันนี่คือคือเหลือน้อยมากจนไม่ต้องไปกังวลมันแล้วนะ
เสี่ยงหรือไม่เสี่ยง ให้ดูช่วงห่างระหว่างวันที่เราเจอผู้ป่วย
สมมติว่าเราไปเจอคนที่เป็นโควิดแล้วเราไม่รู้สมมติวันนี้เราไปเจอเขาเนี่ยเขาไม่มีอาการสองวันต่อมาเขามีอาการอย่างนี้เรามีความเสี่ยงแต่ถ้าเราเจอวันนี้อาทิตย์หน้าเขาเป็นโควิดเราก็บวกลบว่าจะเสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับถ้าเจออาทิตย์หนึ่งนี่ก้ำกึ่งนะเพราะเราไม่รู้ว่าจังหวะฟักตัวเนี่ยนานถึงอาทิตย์หนึ่งไหมแต่ถ้าเกิดเจอเขาวันนี้และอีกสองอาทิตย์เขาติดโควิดอย่างนี้เราไม่เสี่ยง
และดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ก่อนมีอาการสองวันถึงหลังมีอาการไม่เกินสิบวันช่วงนี้จะเป็นช่วงความเสี่ยงสูงสุดถ้าเราเจอเขาในช่วงนี้นะครับเราทำยังไงในเงื่อนไขนี้นะครับถ้าเราเจอเขาแล้วใส่หน้ากากแล้วคุยห่างๆอย่างเงี้ยเราถือว่าไม่มีความเสี่ยงก็ดูแลตัวเองตามปกติแต่ถ้าเผอิญว่าไปนั่งกินข้าวด้วยกันเปิดหน้ากากคุยกันเป็นเวลานานๆเราก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนั่นเราต้องกักตัวไว้ก่อน
ถ้าเราเป็นผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อ เราต้องตรวจหาเชื้อในวันไหนครับ
ก็ควรจะทอดระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า วัน ห้า วันก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีอาการอะไรเพราะยังไงเนี่ยจะตรวจสามวันเราก็ต้องกักตัวอยู่ดีตรวจห้าวันเราก็ต้องกักตัวอยู่ดีเพราะนี้เราก็ตรวจมาห้าวันเพราะโอกาสจะพบเชื้อถ้าเราติดเนี่ยจะเยอะกว่าแต่ถ้าใจร้อนอยากจะตรวจสามวันก็ไม่เป็นไรแต่ต้องทำใจนิดนึงนะครับว่าถ้าตรวจสามวันไม่เจอยังไงห้าวันต้องตรวจอยู่แล้วแต่จริงๆก็ประมาณที่วันที่เจ็ดถึงสิบถ้าเกิดตรวจสองครั้งแล้วไม่เจอเลยก็ถือว่าปลอดภัยแต่ถ้าเกิดตรวจแล้วเจออันนี้ก็เข้าสู่ระบบการรักษานะครับ
สำหรับการนับวันกักตัวนั้น หากมีอาการนับจากวันเริ่มมีอาการเป็นวันที่ศูนย์
กักตัวนานกี่วันให้นับอย่างนี้ครับคือวันมีอาการวันแรกเนี่ยเป็นวันที่ศูนย์สมมุติว่าเมื่อวานนี้เราเริ่มเจ็บคอวันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งคือเมื่อวานเป็นวันที่ศูนย์แล้วก็นับไปจนถึงสิบถ้าถึงวันที่สิบวันที่สิบมีอาการไหมถ้าไม่มีอาการวันรุ่งขึ้นก็สบายดีออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำเทสอะไร
หากไม่มีอาการให้นับวันที่ตรวจเจอเป็นวันที่ศูนย์
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอาการใดๆเลยนะก็นับวันที่เราตรวจเจอว่า เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ เราเป็นบวกก็นับวันนั้นเป็นเดย์ศูนย์ ห้าวันจากไปก็เป็นหนึ่ง สอง สามไปเรื่อย
ถ้าตรวจ เอ ที เค เป็นสองขีดแต่ไม่มีอาการ แล้วอีกสองวันมีอาการให้เริ่มนับวันที่ศูนย์ในวันที่มีอาการ
มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอีกคือถ้าเกิดว่าเราวันนี้ เอ ที เค บวกแต่ไม่มีอาการผ่านไปอีกสองวันมีอาการแต่นี่จะนับตรงไหน เนื่องจากว่าการแพร่เชื้อเนี่ยมันมีโอกาสสูงสุดณวันที่เริ่มมีอาการเพราะฉะนั้นบอกว่าถ้าคนที่ผลการตรวจไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ มันบวกมาแล้วณขณะนั้นไม่มีอาการแต่ว่าวันต่อๆมาถ้ามีอาการนะครับนับวันที่มีอาการเป็น day ศูนย์ใหม่นะตั้งต้นใหม่เอาวันที่มีอาการเป็น day ศูนย์เป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีอาการใดๆเลยก็เอาผลการตรวจเป็นหลัก
แล้วพอหายแล้วเราจะต้องตรวจ เอ ที เค เพื่อยืนยันว่าหายไหมครับ
ทีนี้เรื่องของการใช้ เอ ที เค มาตรวจว่าเชื้อหมดหรือยังเนี่ยนะครับจริงๆมันมีคนพยายามจะทำอยู่แต่ว่าข้อมูลมันยังไม่ชัดเจนมากนะครับที่จะใช้เป็นคำแนะนำทั่วไป
ข้อมูลเรื่องนี้ยังค่อนข้างไม่แน่ชัด
เพราะว่าการที่ไม่เจอ เอ ที เค บวกไม่ได้ว่าเชื้อหมดแล้วหรือไม่แพร่เชื้อแล้วการที่เจอ เอ ที เค อยู่บวกนี่นะครับก็ไม่ได้แปลว่าเชื้อนั้นยังแพร่ได้อยู่แค่แค่มันมีความสัมพันธ์ชี้ไปในแนวนั้นแต่ว่ามันไม่สามารถชี้ชัดลงไปได้ว่าอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะก็ใช้เป็นแนวทางกว้างๆเนี่ยได้แต่ว่าโดยหลักแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ยังใช้เงื่อนเวลาเป็นข้อจำกัด
อย่างไรก็ตามอาจารย์มองว่านับวันก็น่าจะเพียงพอ
เพราะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็ใช้หลักการแยกกักตัวเนี่ยเรื่องปลอดภัยนะครับอาจจะมีผลการทำวิจัยนะครับก็พบว่า เอ ที เค เป็นลบนะครับประมาณหนึ่งในสามที่วันที่ห้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆลบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ายังไงก็ตามนับไปรวมไปรวมมานะครับกว่าที่จะเป็นผลลบเยอะๆจนปลอดภัยพอที่บอกว่าโอเคถ้ามันเป็นลบและแยกได้เนี่ยก็นู่นแหละครับก็ถึงสิบวันพอดีเหมือนกันใกล้เคียงไม่ต่างกันส่วนตัวผมคิดว่าเรานับวันเอาเนี่ยจะง่ายกว่าที่จะมานั่งทำ เอ ที เค ว่าเมื่อไหร่ลบนะครับเพราะว่าถ้ามันบวกเราก็กลุ้มใจแล้วเอ้ยมันเชื้อนี่มันแพร่ได้ไหมเราไม่กล้าไปไหนอีกว่านับวันเอาแบบของเดิมที่เราแนะนำกันมาเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าจะทำ เอ ที เค แล้วเป็นลบเป็นบวก
ดูแลตนเองอย่างเข้าใจปลอดภัยทั้งตัวเราและคนรอบข้างนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้ก่อนได้เปรียบ ไม่พลาดพลั้ง ไม่เสียโอกาส
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม